เลยเวอร์แพนสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนคารสนสูตรอลิโกแซคคาย์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตร วันนี้เราอยู่กันที่หมู่สามครับบ้านชากลางตำบลทุ่งนนทรีอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดที่นี่ครับเจ้าของสวนนั้นรู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์มาเป็นระยะเวลา8ปีแล้วเรียกว่าพร้อมกับก,บการต,ตั้งต้นของบริษัทเธอบอกว่าตอนนั้นเอามาใช่ในการดูแลสวนของเจ้าของสวนอื่นซึ่งเขาให้ไปดูแลปรากฏว่าโอ้โหไปที่ถูกใจดูแลแล้วก็งดงามทั้งเรื่องใบเรื่องดอกพร้อมทั้งเรื่องผลและว,วันนี้ครับเธอบอกว่า6ปีมาแล้วที่เธอใช้กับนะครับสวนทุเรียนของเธอเอง ปลูกไปหมอนทองครับ230ต้นเธอบอกว่าใช้คู่หูมาโดยตลอดแล้วเธอก็บอกว่าโอ้โหมันงดงามตามที่ใจเธอปรารถนาจนถึงที่เรียกว่าสอนเป็นตอนอายุ5ปีเธอก็ใช้คู่หูประกอบเรื่อยมาเธอใช้แล้วผลผลิตของเธอมาถึง9ตันนะครับปีนี้ปีที่2ของการได้ผลผลิตอายุทุเรียน6ปี230ต้นเธอบอกว่าโอ้โหดอกติดทุกต้นแล้วเธอก็ใช้ผลิตภัณฑ์ นวตัตก,กรรมใหม่ของ3ามกลเวเอร์แพนสูตรใหม่เข้ามาช่วยในช่วงเดือนมกราคมช่วงนั้นทุเรียนของเธอนะครับกำลังเป็นขนไข่ไก่นะฮะเธอก็บำรุงมาขนาดนี้ขนใหญ่ผลโตงดงามมากเธอบอกว่ามีถึง2รุ่นด้วยกันคาดว่าน่าจะได้ผลผลิตถึง15ตันด้วยกันเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับค่ะค่ะเจ้าของสวนช่วยแนะนําตัวด้วยครับ สวัสดีค่ะชื่อสุธาทิพย์อินจรันชื่อเล่นเจทิพย์ค่ะโอ้ขออนุญาตเรียกว่าพี่ทิพย์ได้ค่ะหรือเจทิพย์ดีครับพี่ก็ได้ค่ะ <laughs> เอาเจทิพย์ก็น่ารักสวยงามน,นะครับที่ <laughs> ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับค่ะสวัสดีค่ะสุมนทนินใจสุธิค่ะครูแม็กค่ะครับครูแม็กครับเหตุอนใดในฐานะที่เราเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ถึงพาผมมายังสวนเจทิพย์แห่งนี้ครับก็คือที่พามาสวนแห่งนี้นะคะเพราะว่าพี่ทิพย์เองอะค่ะก่อนหน้านี้ก็คือไปดูแลแปลงอื่นก่อน ใช้ดีจนแปลงเนี้ยคือถือได้ว่าใช้ตั้งแต่เริ่มปลูกนะพี่เนาะใช่ค่ะค่ะคือไปดูแลแปลงอื่นก่อนใช้ดีถึงจะมาปลูกเองอะคะ่ะแล้วก็ใช้คู่หูตัวนี้ค่ะดูแลยังไงก็มาฟังจากพี่ทิพย์เอานะคะเอาครับพี่ทิพย์ผมขออนุญาตถามเลยนะครับพี่ทิพย์ครับในฐานะที่เรามาปลูกเองด้วยความมั่นใจผลิตภัณฑ์คู่หูถูกไหมครับค่ะ นี่กี่ไร่ครับเนี่ยสิบไร่ค่ะกี่ร้อยต้นกันครับ230ต้นค่ะเป็นอายุประมาณตอนนี้6ปีค่ะครับตอนนั้นน่ะที่เราเริ่มปลูกอ่ะก็ถือว่าดูแลมาโดยตลอดใช่ค่ะตั้งแต่ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยค่ะฉีดมาตลอดตลอดนะครับค่ะไอความที่เรามั่นใจขนาดนั้นอ่ะผลผลิตอ่ะมันทำใบทำดอกหรือว่าทำผลยังไงครับในการสอนเป็นครั้งแรก มันยังไงมันดีอะค่ะเพราะว่าตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันมันจะเพราะว่าตอนนั้นที่ว่าดูของลูกพี่เขาเราเริ่มใช้อ่ะมันมันประทับใจพอปลูกแล้วเลยลองใช้ดูทดําดูดอกมันติดทุกต้นแล้วก็คือดอกไม่ค่อยร่วงใบอ่อนก็ไม่ไม่ค่อยอนี่ไม่ค่อยมีปัญหาค่ะก็ถือว่าเป็นความสุขใจอันหนึ่งที่ว่าใบอ่อนนะครับแล้วผลผลิตขนัด <c oughs> ที่มีอยู่ ไม่เกิดการถีบลูกจากการใชใช่ถึงมีก็ไม่ไม่มากค่ะมีบ้างแต่ว่าไม่มากแล้วตอนนั้นนะ่ะเมื่อตอนที่เขาอายุ5ปีถูกไหมครับตอนนั้นนะ่ะผลผลิตของเขาลักษณะมันเป็นยังไงครับผลหรือว่าดอกมันมากน้อยขนาดไหนอธิบายโดยละเอียดให้ผมฟังไอยครับถามว่ามากไหมก็สําหรับปีแรกหนูว่าโอเคนะคะมันแทบจะทุกต้นต้นที่เราทําเพราะว่าตอนนั้นต้นมันไม่เสมอหนูก็ต้นที่เล็กหนูก็ยังไม่ทําแต่ต้นที่เราทำเนี่ยติดทุกต้นค่ะก็หมายความว่าตอนนั้น230ต้นเนี่ยติดกี่ต้นครับน่าจะอยู่ประมาณ 190ต้นร้อต้นนี่คือสมบูรณ์แบบแล้ว<ช>สำหรับสอนเป็นแล้วเราตอนนั้นนะครับผลของมันเนี่ยครับที่ออกมาน้ําหนักรูปทรงเป็นยังไงครับตอนนั้น,นปีแรกเนี่ยมันถามว่ามันจะสวยเหมือนเหมือนทุเรียนแก่ไม้ไม่แต่มันไม่ได้ขี้เลเลยค่ะแต่จะอยู่ประมาณ 3- 4 5ส<อ>ี่ห้าน้ำหนักเขาตออยู่นะประมาณใช่เพราะว่าปีแรกเนี่ยเราจะน้นเอาไว้เยอะหน่อยเพราะเรารู้ว่าถ้าเอาไว้น้อยเนี่ยมันจะเป็นโบู์แต่เวอร์แพนเขาก็จะปั้นตรงให้เราได้ได้ดีอะค่ะ นั่นคือตอนที่นั้นได้มากี่ตันครับ9ตันค่ะปีแรกเตันดีใจไหมครับในฐานะที่เคยทาสวนสุดๆเลยค่ะหนูปลดหนี้เลยค่ะที่หนูติดหนี้มา3ามสี่ปีตั้งแต่ปลูกอ่ะหนูปลดหนี้เลยอ๋อเหรอครับค่ะโอ้โหก็ย้อนกลับไปไกลเหมือนกันนะช่วยเหลือเรานะใช่ใช่ค่ะก็ถือว่าสุขใจเลยตอนนั้นใช่เห็นว่ามาปลูกบ้านด้วยใช่ค่ะใช่โอ้โหก่อนเป็นเป็นลูกจ้างเขาเราดูแลสวนให้เขาครับค่ะ ดูแลหลายแปลงเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์เหมือนกันค่ะดูแลของเขาของเราเหมือนกันคือคือเราติดใจตั้งแต่เราดูแลให้เขาแล้วแล้วพอเรามาปลูกเราเราก็ใช้ของเราต่อเนื่องเหมือนกันค่ะปลดนี้มีบ้านใหม่มีสวนที่ใหญ่ขึ้นใช่ดูแลของตัวเองอย่างเต็มที่ใช่ตอนนี้ครับเป็นรุ่นที่สองถูกไหมครับที่ขนาดนี้ที่เราเห็นผลขนาดนี้ใช่ค่ะขนาดนี้ปีที่สองเนี่ยตอนนั้นนะครับมีดอกเนี่ยเป็นยังไง230รต้นจากปีแรก190ต้นเราเตรียมผลไว้ปีนี้ ปีที่สองที่การเป็นปีนี้ยิ่งยิ่งดีกว่าปีแรกค่ะต้นที่เราทําสารติดทุกต้นค่ะแล้วดอกเขาเต็มทุกต้นค่ะทั้ง230ต้นเลยอาไม่ค่ะเราจะตีเสียประมาณ10ต้นต้นที่ว่าไม่พร้อมเราก็คือไม่ทําเราเราจะทําประมาณ220ต้นก็คือตีเสียไว้ก่อนเพราะว่าต้นยังไม่อาจจะต้นเล็กค่ะต้นเล็กเกินไปนะครับ220ต้นเนี่ยครับเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องถูกไหมครับใช่ค่ะใช่ตอนนั้นนะครับตอนที่เขาออกดอกอ่ะเป็นยังไง ออกดอกเขาออกเต็มแบบเต็มจนล้นนะคะต,ต้องต้องแต่งต้องตีทิ้งค่ะเพราะว่าเขาออกตั้งแต่โคนยันปลายเลยอะค่ะเคยเห็นมาก่อนไหมครับอย่างนี้ถามว่าเคยเห็นไหมไม,ไม่ไม่ไม่นะคะปือปีนี้ดอกเยอะมากแล้วคัดเหลือไว้สักกี่ลูกต่อต้นครับตอนนี้ต่อต้นหนูจะอยู่ประมาณ40-50ถึงต้นที่แรกเขาก็บอกว่ามันเยอะเกินแต่เรามั่นใจในผลิตภัณฑ์เพราะเราเคยใช้ของเขาเราคิดว่าเขาช่วยเราได้คําว่าช่วยเราได้เนี่ยเพราะเราจะไว้40ลูกใช่สี่สิบถึงห้าสิบลูกสี่สิบถึงห้าสิบลูก ต้นจะไม่โซมเพราะเราคิดว่าใช่เรามีพลังที่มั่นใจขนาดนั้นใช่ค่ะใช่มั่นใจขนาดนั้นเอาล่ะครับตอนที่เราใช้สูตรใหม่เนี่นำมาใช้เมื่อตอนทุเรียนเราตอนนั้นเป็นผลขนาดอ่นลูกไข่ไก่ค่ะเรามาใช้เนี่ยมันใช้ง่ายไหมครับใช้ง่ายค่ะตอบโจทย์ง่ายมากคือผสมง่ายค่ะละลายน้ําก็ง่ายเพิ่มอะไรเข้าไปใน2ส่วนนี้ไหมครับไม่เลยค่ะนอกเสียจากว่าเขาเริ่มโตเราก็อาจจะเพิ่มแคลเซอมโบลลอนตามปกติแต่คือยืนพื้นคือตัวนี้เลยขนาดเนี้ย เรายืนอยู่เนี่ยประมาณกลางกางเดือนเมษาเนี่ยครับถูกไหมฮะ,ะขนาดเนี้ผลผลิตของเราเนี่ยมันมีกี่รุ่นกี่ตอนกันครับหน,นูมี2รุ่นค่ะรุ่นแรกน่าจะตัดได้ไม่เกินเดือนเมษาเนี่ยค่ะประมาณ25 25เมษานี่นะใช่ค่ะ<อ>แล้วอีกรุ่นก็ประมาณกลางเดือนพฤษภาค็น่าจะหมดแล้วค่ะทําไมถึงมี2รุ่นครับ <laughs> ปีนี้มันเป็นมันมันหนาวค่ะคือดอกมันออกไม่หยุด จริงๆแล้วมันมีหลายรุ่นนะคะแต่ว่าเราเอาไว้แค่สองรุ่นมันเยอะแล้วมันพอแล้วค่ะใช่มันมันไม่ล่วงเลยคือเราเอาไว้ตั้งแต่ว่ามันเป็นหางแย้มันไม่ล่วงเลยเราเลยต้องคัดเอาไว้แค่สรุ่นไม่งั้นต้นเรารับไม่ไหวครับค่ะอ๋อนั้นเมื่อเป็นผลผลิตอย่างนี้การที่เรา เติมสารอาหารอย่างสม่ําเสมออย่างเงี้ยผลผลิตเนี่ยมันเป็นยังไงเขาบอกผมหน่อยไดว่ารูปทรงนะครับหนามสีหรือว่าภูต่างๆภายในเนี่ยเนื้อของเขาเนี่ยสีมันเป็นยังไงบ้างช่วยอธิบายหน่อยครับหนูสังเกตนะคะช่วงที่เขาเบ่งเนี่ยภูเขาจะเต็มแล้วพอช่วงที่ตัดเนี่ยเนื้อเขาจะเหลืองคือเขาจะเหลืองเสมอค่ะเรียกว่าทุกลูกนี่ก็เหลืองเสมอเลยใช่ใช่เรียกว่าตรงตามสายพันธุ์ใช่ค่ะดังนั้นถ้าขนาดเนี้ยเราคิดว่า แต่ละลูกแต่ละผลเนี่ยนะครับปีนี้เป็นยังไงครับถ้าในสายตาของเราเนี่ยดีขึ้นกว่าปีที่แล้วอย่างไรค่ะอย่างไรบ้างครับคือคือรูปทรงเขาสวยขึ้นอาจจะด้วยว่าอายุปีเขาเยอะขึ้น คือความสมบูรณ์เขาเพอเขาโตขึ้นเขาสมบูรณ์ขึ้นเขาก็ดูแลลูกได้ดีขึ้นลูกเขาสวยขึ้นกว่าปีที่แล้วเพราะ,รประปีที่แล้วมันเป็นปีแรกด้วยแต่แตว่าไม่ได้ว่าขี้ขี้เล่มากแต่ปีนี้สวยกว่าปีที่แล้วยอะครับน้ํามันเป็นยังไงครับน้ําของมันน้ําเขียวค่ะครับค่ะน้ําหนักก็โอเคนะคะอยู่ประมาณ3 4มห้าใช่ใส่กล่องเลยนะครับใช่ค่ะแล้วขั้วหรือว่าก้านของเขาเนี่ยมันมีการขยายยืดยังไงหรือว่าขึ้นปีนี้ปีนี้ก้านเขาใหญ่ถึงเขาจะสั้นแต่ว่าก้านเขาสมบูรณ์มากถ้าคําว่าก้านใหญ่อย่างนี้ มันมีผลยังไงต่อผลครับยังไงอะเหมือนอาหารเขาเต็มที่อะคะโอเรียกว่าท่อส่งอาหารก็จะมากขึ้นมรั่ใช่ใช่ท่อส่งอาหารมากขึ้นแล้วก็ทําให้ขั้วเขาเหนียวใช่ค่ะพวกลมอะไรที่ผ่านมาก็จะช่วยได้ช่วยได้เยอะเลยค่ะดังนั้นเมื่อช่วยกันอย่างนี้คาดว่าปีนี้เราเอาเป็นตันกันดีกว่าพี่ทิพย์คาดว่ากี่ตันครับไม่ต่ำกว่าสิบห้าค่ะ ไม่ต่ำกว่าสิบห้าแต่จะเท่าไร่ไม่รู้แต่ไม่ต่ำแน่นอน่ตแนนนอเพราะปีที่แล้วเราเก้าตันปีนี้ไม่ต่ำกว่าสิบห้าก็หมายความว่าปีนี้นอกจากมีเงินที่เก็บรวบรวมไว้แล้วยังอาจจะซื้อทองเก็บไว้ได้ด้วยครับเพราะหนี้สินไม่มีแล้วไม่มีแล้วค่ะพิทิพในฐานะที่ดูแลสวนผู้อื่นมานะครับเจ้าของสวนไรอื่นๆแล้วก็ทําให้เขาเนี่ยร่ารวยเลยนะครับเราเคยเห็นไหมครับว่าต้นทุนสมัยที่คนเขาใช้เคมีใช้อาหารพืชต่างๆเนี่ย ที่หลากหลายเนี่ยหรือว่าเคมีในการดูแลต้นพืชต่างๆเนี่ยมันใช้มหาสารในสมัยก่อนถูกไหมครับใช่ใชพอพิธีผันมาใช้นะครับคู่หูวัสจาันเนี่ยนะครับโดยเฉพาะสูตรใหม่เนี่ยพิธีคิดว่ามันจะลดต้นทุนไปสมมติเมื่อก่อนเราใช้เต็มร้อยเลยปัจจุบันเนี่ยเราเหลือต้นทุนละสักกี่บาทกันครับน่าจะประมาณ6กเจ็ดติดนะคะคเพราะว่ามันจบเลยไม่ต้องไปหาตัวอื่นอีกแล้วมันม,มีพร้อมจบคือมันสะดวกเลยค่ะแล้ว ถามว่าสารอาหารมันก็คือครบเพราะทุกวันนี้ที่พอตัดลูกเสร็จก็ใช้คู่นี้อย่างเดียวกับยาฆ่า,มาแมลงยาลาแค่นั้นเองไม่ได้ต้องไปดูตัวอื่นมาเพิ่มอีกแล้วดังนั้นก็หมายความว่าสิ่งที่พิทิพเจอเนี่ยก็คือคู่ของวิเศษใครับและพิ่ทิพได้ใช้หญิงเกษตร,รอะไรหรือยังครับ ใช้ค่ะใช้แต่ว่าหนูจะไม่ได้ใช้ตลอดแต่คือจะใช้ช่วงที่ว่าพอเรามีเริ่มมีดอกมีลูกเราจะใช้แล้วเดี๋ยวพอเราตัดลูกเสร็จเราก็จะใช้ค่ะเราจะใช้แค่สองต่นเป็นช่วงๆใช่ค่ะเพื่อต่มาหารให้เต็มที่จากทางรากมาเลยนะครับจะบรุงเขาใช่ดังนั้นก็หมายความว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พี่ทิพย์ถูกอกถูกใจอยากจะบอกพี่น้องด้วยภาษาแบบพี่ทิพย์นะครับที่เรียกกันว่าดูแลทั้งสวนทุกสวนมาแล้วนะครับพี่ทิพย์อยากจะบอกเขาอย่างไรครับ ก็อยากให้ลองเปิดใจดูนะคะเพราะว่าตัวหนูเองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะซื้อตรงกับว่าแพนเราก็อาจจะมีแวบบ้างเพราะว่าไม่มั่นใจแต่พอเราได้ไปลองตัวอื่นแล้วมันมันไม่แบบทับใจเหมือนเบอร์แพนก็เลยอยากจะเชิญชวนชาวสวนที่ว่าทําสวนทุเรียนด้วยกันหรือแม้แต่สวนเงาะสวนมังคุดอะไรอย่างเงี้ยลองเปิดใจดูค่ะเพราะว่ามันดีจริงๆค่ะไม่คือชาวสวนเราจะไม่โกหกกันเราดูต้นไม้เป็นตัวอย่าง ถึงถึงว่าหนูจะพูดอาจจะไม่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 ชัดเจนเท่ากับต้นไม้ที่เราเห็นค่ะความชัดเจนอยู่ที่ต้นไม้แล้วใช่มาดูกันใช่ใช่สองร้อยสามสิบต้นเนี่ยหนูไม่มีป่วยสักต้นหนึ่งเลยค่ะไม่มีแผลไม่มีขูดสักต้นหนึ่งเลยค่ะคุณแม็กเพิ่มเติมอะไรไหมครับในส่วนให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจถึงคู่หัศุจรรย์สูตรใหม่ครับคู่หูมหัศจรรย์สตรรใหม่ของเานะะคคก็ื ตัวไคตัวซานเป็นตัวผงนะคะใช้ง่ายนะคะสามารถรวมกับยาลายยาฆ่า,มาแมลงหรือยาอย่างอื่นได้นะคะไม่มีตะกอนนะคะคือช่วยให้ชาวสวนะพกพาสะดวกแล้วก็คือใช้ร่วมกับตัวยาตัวอื่นง่ายขึ้นค่ะถ้าชาวสวนท่านใดยังไม่เปิดใจนะคะลองเปิดใจใช้ค่ะแล้วจะรู้ว่าคู่หูมาซานเวอร์แพนสูตรปรับปรุงใหม่ดีจริงค่ะโอ้โหนี่คือพลังของนักการเกษตรที่ชื่นชมกับผลิตภัณฑ์ ที่เรียกกันว่าทรงคุณภาพนะครับทรงภานุภาพในการช่วยเหลือเกษตรกรทั่วประเทศเพื่อความย,ายั่งยืนพิธีบอกว่าแม้จะจิตใจของเธอนั้นนะครับเคยแวบออกไปข้างนอกก็หมายความว่ามีการนอกใจกันเกิดขึ้นในบางครั้งก็เพราะว่าเธออยากทดลองแต่เมื่อทดลองอย่างอื่นแล้วครับเธอก็บอกว่า สู้นะครับนบวัตรกรรมใหม่สูตรใหม่ของ3เกลือไม่ได้เธอก็กลับมาใช้อย่างจริงจังและที่เธอเห็นผลในขนาดนี้15ตันต่าๆเธอบอกสูงกว่านั้นนี่คือความยั่งยืนอย่างแท้จริงหลังจากช่วยปลดหนี้ปลดสินแล้วยังมีเงินสะสมเงินเก็บเพื่อความยั่งยืนทางการเกษตรสุขภาพก็ดีหัวใจของเธอนั้นมีแต่ความสุขวันนี้เธออยากจะบอกกล่าวทุกคนว่ามาเถอะครับมาร่วมกันในการใช้3ามเกลือแพนสูตรใหม่แต่อย่าลืมนะครับผู้ที่ใช้แล้วก็มักจะมีผู้เรียนแบบ ของดีนะครับของแท้ก็มักจะมีผู้ที่ต้องการเรียนแบบเสมือนแต่ความเสมือนนั้นต้นไม้ก็ถามว่าความชอบช้ำน้ําใจกับเกษตรกรก็จะเกิดขึ้นตรงนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับช่วยกันลณลง์ใช้ของจริงของแท้เพื่อเกษตรกรไทยที่ยั่งยืนมีพลังในการทํางานต่อไปครับวันนี้เราทั้ง3ขออนุญ,ญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเราจะไปหาทุกสวนที่ต้องการความยั่งยืนทางการเกษตร